ผู้จัดการหน่วย Blue Prestige หนึ่งสองหก คุณนิชานันท์ถึงชุมพร
Please congratulations the champion opening the speech คุณนิชานันท์ถึงชุมพร Blue Prestige one two six.
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับแชมป์กล่าวเปิดประชุมของเราในวันนี้ด้วยครับ ขอดังๆเลยครับ ขอดังๆ
เรียน Blue Prestige หนึ่งสองหก คุณนิชานันท์ถึงชุมพรในระดับของ Top New Coach ประจำงาน เอ แอล Seminar ของเราในครั้งนี้ค่ะ
เอาละครับต้องบอกว่านะครับคุณสมบัติที่ดีนะครับของผู้ที่จะเป็นแชมป์นะครับ นั่นไม่ได้ว่าอยู่ดีๆแล้วจะได้เป็นแชมป์นะครับ เพราะว่าเขาจะต้องมุ่งมั่นตั้งใจและที่และมุ่งมั่นที่จะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ที่เกิดขึ้นระหว่างทางด้วย
ใช่แล้วค่ะ
นะครับ
และอย่างที่บอกนะคะว่าในระยะเวลาของการแข่งขันนั่นก็คือตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนเมษายน สี่ เดือน เป็นระยะเวลาในการเดินทาง แล้วก็เป็นบทพิสูจน์ที่ทำให้ทั้งแชมป์ Top เอฟ วาย พี และ Top New